วันนี้เราจะมาพูดถึงกับเรื่องของการใช้เครื่องตัดหญ้านะครับผมหลังจากที่เราตัดหญ้าเสร็จแล้วนะครับ เราเดนน้ำมันออกแล้วเรียบร้อยนะครับผมทีนี้จะเกิดปัญหาก็คือว่าในน้ำมันที่เราผสมเข้าไปเราเติมน้ำมันสองทีหรือว่าออโต้ลูปเข้าไป ถ้าเกิดว่าเราเลิกใช้นะครับผม อยากจะแนะนำแบบนี้นะครับ ก็คืออยากให้เราใช้น้ำมันเบนซินธรรมดานะครับผมใช้น้ำมันเบนซินธรรมดาแบบนี้นะครับ เติมเข้าไปสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้ติดนะครับ โดยการเพื่อเอาน้ำมันเบนซินเนี้ยไปล้าง ไปล้างไอ้นี่นะครับ ไปล้างตัว ตัวน้ำมันออโต้ลูปของเราให้มัน ให้ตัวลูกแหวนตัวนี้มันมันไม่สะดุดนะครับ ไม่ให้มันติดนะครับผมอันนี้ก็อยากจะแนะนำแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงครับ ปกติที่เราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปใช่ไหมเราจะเติมแบบว่าเขาเรียกว่านะใส่น้ำมันสองทีเข้าไปด้วย แต่ทีนี้เราจะ ไม่เติมน้ำมันสองทีเข้าไปครับ ใช้น้ำมันเบนซินเพียวๆนะครับ เติมลงไปครับ นิดเดียวนะครับ ใส่เข้าไปนิดเดียว พอให้เครื่องสตาร์ทติดนะครับ เพื่อมันจะได้ไปล้างนะครับผม ตัวที่เป็นน้ำมันออโต้ลูปให้ออกจากระบบให้หมดนะครับ มันจะทำให้ระบบอ่าเขาเรียกว่านะเฟือง ไม่สะดุดไม่ติดนั่นเองนะครับผมเพราะว่า พี่ปิ่นเอามาใช้งานหลังจากที่ไม่ได้หยุดไม่ได้ใช้งานมา สามสี่ เดือนนะครับมา ก็คือมันสตาร์ทไม่ติดนะครับผมก็คือน้ำมันไม่ลงลูกยางมันเป็น มันดันขึ้นไปแล้วมันมันไม่ลงมานะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำมันเบนซินเพียวๆเข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่อง เพื่อให้น้ำมันเบนซินเข้าไปล้าง อาจจะต้องเร่งเครื่องนิดนึงนะครับ ปล่อยให้เครื่องเดินเบาไปจนกว่าน้ำมันจะหมดนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับก็เดินเบาไว้ประมาณนี้เพื่อให้ตัวน้ำมันเบนซินนะครับเข้าไปล้างคราบน้ำมันเก่าที่มีผสมออโตลูปไว้นะครับจะทำให้ ลูกยางไม่ไม่ติดนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดลูกยางติดปุ๊บอะ น้ำน้ำมันมันจะไม่ลงมาที่นี่นะครับผมน้ำมันมันจะไม่ลงมานะครับผมอันนั้นก็คือเทคนิคเอามาฝากนะครับสำหรับใครที่ใช้เครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับผมที่ที่ต้องผสมน้ำมันออโตลูปเข้าไปในน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมอันนี้ก็คือทีนี้หลังจากที่เรา ดับเครื่องแล้วเราก็เช็คอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับโดยการเดน้ำมันออกนะครับ เดน้ำมันเดิมออกนะครับผมนี่เราก็ใช้กระปุกตรงนี้นะครับผมสามารถเดน้ำมันออกใส่ไว้เหมือนเดิมเพราะเกิดว่ามีน้ำมันค้างอยู่ก็มันจะได้ไม่ทำลายลูกยางเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมแนะนำไปนะครับ หมุนได้เลยครับ นี่น้ำมันตัวนี้เราก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับผมโดยการที่เติมน้ำมันเบนซินเข้าไปแล้วก็ ผสมสองทีเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ต้องยกช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่า เพราะบางทีอ่ะ บางทีมันมันไม่นี่ครับ แต่จะให้ดีก็คือสตาร์ทจนกว่ามือเครื่องจะดับเลยก็ได้นะครับผม โอเคน้ำมันน่าจะลงมาหมดแล้วอันนี้คือเทคนิคนะครับผม หลังจากที่เดนน้ำมันออกแล้วนะครับแล้วก็ทำการเติมน้ำมันเบนซินเพียวๆเข้าไปแล้วก็ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อให้น้ำมันเบนซินเนี่ยไปล้างน้ำมันตัวที่ผสม Autolube ไว้นะครับผมจะทำให้ลูกยางไม่ติดทำให้สตาร์ทง่ายแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหาช่างนะครับซึ่งช่างตามบ้านนอกก็คือหายากมากนะครับผมแต่เผอิญโชคดีคือได้ช่างที่ดีเขาเลยให้คำแนะนำมานะครับผมวิธีการดูแลเครื่องตัดหญ้าสองจังหวะนะครับคือดูแลดีๆก็ใช้ได้นานๆเลยนะครับผมเป็นการทุ่นแรงอีกแบบหนึ่งนะครับผมโอเคครับวันนี้นายปิ่นมาแนะนำประมาณนี้นะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีสาระดีๆอะไรเดี๋ยวทีวินมาอัพให้ดูนะครับวันนี้อนุญาตลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ